Draco never lets you down.
Hello morning ตอนนี้อากำลังจะไปออฟฟิศไปทำงาน เมื่อคืนไปดูมารูนไฟมา สนุกมาก เหนื่อยมากเพลียมากกรี๊ดจนเจ็บคอไปหมดเลย ตื่นวันนี้ก็เลยแบบว่า ไม่อยากตื่นเลย แต่ว่าต้องไปออฟฟิศโอ้ย จะเที่ยงแล้วยังไม่ทานข้าวเลยหิวข้าวจุงเบย เที่ยงนี้ก็ อย่าลืมทานข้าวกันนะคะ เดี๋ยวอาขอตัวไป ขับรถก่อนถึงรถแล้ว บ๊ายบาย โอ้ย บ๊ายบาย